สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่องกฎ 18 ประการที่ชนะใจคนของเดลคาร์เนกี วันนี้เข้าสู่กฎข้อที่ 13 แล้วนะครับ เดลคาร์เนกีบอกว่าจงทำให้เขารู้สึกว่าความคิดนั้นมันเป็นของเขา แล้วเขาจะคล้อยตามเราโดยง่าย ทั้งๆที่จริงๆเป็นความคิดของเรา ตรงนี้ถือว่าเป็นศิลปะในการสื่อสารที่ดีมากเลยนะครับ การพูดคุยกับผู้คนการอยู่ในสังคมนั้น หากเราสามารถเรียบเรียงลำเลียง ร้อยเรียงทำให้คนเหล่านั้นเขามีความรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่สื่อนี่เป็นความคิดของฉันนะ แน่นอนครับ เขาจะชอบเรา เราจะชนะใจเขาเลย เขาจะคล้อยตามเราเลย จริงๆเนี่ยมันเป็นความคิดของเรา แต่เรามีศิลปะในการส่งมอบ นั่นก็คือการตั้งคำถามให้เขาได้พูดออกมา กฎข้อที่ 14 จงพยายามมองดูเรื่องราวต่างๆในแง่มุมหรือในสายตาของเขาบ้าง นั่นก็คือการเอาใจเขามาใส่ใจเรา มีผู้คนมากมายไปต่อไม่ได้ สายสัมพันธ์ขาดสะบั้นและพังลง ก็เพราะว่ามักจะมองจากแง่มุมของตัวเอง โดยไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจเขาบ้างเลย ในทางตรงกันข้าม หากเรานั้นเอาใจเขามาใส่ใจเรา มีสมมติฐานว่าถ้าหากว่าเราเป็นเขาควรจะเป็น 1 2 3 4 5 ถ้าเป็นอย่างนี้สิครับ เขาจะรู้สึกชอบเรามากๆ กฎข้อที่ 15 จงแสดงอาการซาบซึ้งในความคิดของเขา หรือแสดงความเห็นใจนะครับ ในความต้องการของเขา ก็เป็นพวกเดียวกับเขาอะฮะ ซาบซึ้งทุกความคิดเห็นใจในทุกสถานการณ์และเหตุการณ์เป็นพวกเดียวกัน แสดงความยินดีที่เขาได้ดี แสดงความเสียใจเมื่อเขาสูญเสียนะฮะ แสดงความซาบซึ้งเมื่อเขานั้นปลื้มปิติ ทำแบบนี้แหละครับ แต่ต้องทำจากพื้นฐานของความจริงใจ ผู้คนจะชอบใจเราชนะใจ เราชนะใจเขาได้แน่นอน เพราะว่าเหมือนว่าเขามีพรรคมีพวก เราเป็นพวกเดียวกับเขา ฉะนั้นการแสดงออกที่มาจากพื้นฐานของความจริงใจ มุ่งมั่นและตั้งใจมีผลต่อความสำเร็จครับ และนี่คือกฎข้อที่ 13 14 15 ในวันนี้ ขอให้ทุกท่านครับมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิต พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ